ทิปแท็บบาร์ ที่ The Bonds ไปซ้ายไปขวาทางเหนือใต้ออกตกแล้ว ในที่สุดก็มาที่ The Bond ได้สักทีนะครับ มันคือบาร์แห่งหนึ่ง พูดอะไรเนี่ย อืม เฮ้ย สวย โอ้โห เกมนี้มีแต่สาวสวยๆ อืม แต่ว่าคนสักด้วย ไอ้นี่ติดต้มหู
What do you want, Sheriff?
นายคุ้นไหม ต้องการอะไรเหรอ เชอริฟ คุณนายอำเภอต้องการอะไร Woodsman เอ่อ เรื่องของผมมาทักทายเพื่อนบ้าน อ่ะ จุดจุดจุด อืม ไม่บอกครับ ไม่บอก
Oh,
อืม เงียบเงียบอื
well,
ม
I guess I'm not worthy of a response.
Look, I'm not even gonna ask where he is now, okay?
เนี่ยฉัน จะมาไม่ได้ถามว่าตอน นี้เขาอยู่ไหน
Just want to know the last time he was here.
โอ เคฉันแค่อยากจะมาถามว่าครั้งสุดท้ายที่เขามาที่เนี่ยมันเมื่อไหร่
That's all.
ใครเหรอ
I'm being nice.
นี่ฉันอุตส่าห์ทำตัวน่ารักน่ารักอะตอบอีก ทีได้มา
He hasn't been here for a few
เขาไม่ได้มานี่เป็นอาทิตย์แล้วอะ หืม มองหน้ากันทำไม มัน ปิ๊งกันนะ
You know, maybe.
เอ้ย บางทีอะ
I don't know.
ไม่รู้สิแต่
But yeah, he hasn't been here in a while, if he's been here at all, which I, I don't know.
ใช่ เขาไม่ ได้มานี่สักพักแล้วล่ะ อืมไม่รู้ อืม คือกูไม่รู้อ่ะ เออ อืม I just like some help อืม ฉันก็แค่
Just like some help.
อยากให้เธอช่วยไปนิด หน่อยนะ
I'll be out of here.
และฉันก็จะ ออกไปแล้ว
Oh, I'd be willing to help you out of here.
อืม
Would that help?
อาจจะอาจจะช่วยอะไรได้นิดหน่อยนะ อืม โอเค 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 ตามนั้น ตามนั้น อืม คือจาก part ที่แล้วนะครับ ผมรู้สึกว่าตอนที่เราคุยกับ คุณสโนไวท์เนี่ย มันบนรถเนี่ย ที่ผมแปลไม่ค่อยได้ ผมก็คิดว่าผมน่าจะแปลได้ ผมก็เลยไป ไป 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 ไปดูซ้ำแล้วก็หาคำแปลมา ก็ปรากฏว่า คือเรื่องมันมีอยู่ว่าครับ คือคุณสโนไวท์เขาก็เปลื้องทุกข์นิดหน่อยๆ ประมาณว่าเนี่ย ทำงานมาเนี่ย ทุกวันเนี่ย โลกมันแย่ลงแย่ลง ตั้งแต่ไอ้เคนนะครับ ไอ้ ไอ้ ไอ้เคนอ่ะ มันมาคุม รู้สึกว่าอะไรอะไรมันก็แย่ลงแย่ลง เพราะเคนนี่ไม่ใช่คุมมานานนะ เหมือน เหมือนมาคุมแทนคนคนหนึ่ง ผมลืมแล้วว่ามันเป็นใครครับ คนที่มาคุมแทน คือไอ้เคนเนี่ยมันมาคุมแล้วอย่างๆก็ทุกอย่างก็แย่ลง ทำอะไรก็ไม่ได้ดี แบบเขาก็แบบ เอ้ย ฉันไม่รู้ฉันจะทำยังไงต่อไปว่าทำยังไงมันก็เหมือนกับไม่ทำให้โลกในดินแดนนิทานเนี่ยมันดีขึ้น ตามนั้นนะครับ เขาก็บอกว่าแถมเนี่ย พวกบูเบียสอะไรเงี้ย คนที่แอบเข้ามาในในโลกเนี่ย มันมีเวลาใช้ชีวิตสนุกสนานมากมาย แต่บิ๊กบีเข้ามาแบบโจ่งแจ้งมา มาง่ายๆเลยไม่ได้แอบเข้ามาแบบ ก็ยังแบบมาแบบมาขอความช่วยเหลือจากเขา แล้วก็เหมือน เหมือนสโนไวท์จะเป็นคนทำให้บิ๊กบีต้องมาทำงานนี้ครับ แบบทำให้เขาแบบไม่มีความสุขอะไรประมาณนี้ แต่บิ๊กบีบอกไม่ใช่นะ เนี่ยผมฉันชอบอะไรเงี้ยเออ แล้วผมก็ชอบคุณเนี่ย อันนี้คือที่ผมเข้าใจครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ โอเค คุยมาสำรวจกันดีกว่า พูดกันมาเยอะ นี่คือ ไม้ขีดไฟ
A lot of these walk out the door?
โอ้ ฉันเห็นนี่ หน้าประตู
Yeah, it's called advertising.
มันก็แค่การโฆษณา
Huh.
คือเขาอาจจะสื่อว่า
Be fun.
Fuck you.
ไอ
The word's getting out.
อ่ะ มึงมาด่ากูทำไมเนี่ย คือเขาอาจจะคือจำได้ไหมครับตอนแรกเลยที่เราไปเจอไม้ขีดไฟครับ มันอาจจะเป็นของร้านนี้ก็เป็นได้ นี่คือ แก้ว
Whose is that?
อืม ใครกิน
Someone who left.
ใครไม่รู้ออกไปละ อืม เออ แล้วทำไมไม่เอาไปทิ้งไงอืม
Why didn't you dump it?
ก็ไหนๆเขาก็ไปแล้วนี่ เออ
If you want a cleaner place,
ถ้าเกิดมึงอยากจะ
feel free to get the fuck out of here.
อืม ทำความสะอาด นะ ก็ไปดิ ออกไปข้างนอกดีกว่า อย่ามาทำความสะอาดที่นี่เลย
I'm sensing a very hostile tone from you.
อืม
Don't deny it. I'm good at picking up on this stuff.
<laughs> ไอ้เหี้ยนี่กวนตีน คือผมจำมันได้ครับ ไอ้นี่คือคนที่ตอนที่เราต่อแถวมันบอกว่ามึงไม่มีตาเหรอ กูต่อแถวนานนะ มันก็อาจจะไม่พอใจเรา มึงกวนตีนกู ภาพที่เห็นนั้นคงรู้ครับ มันคือภาพของ Woodsman นี่ ใช่ โอ้โห
You a regular?
มันมาที่นี่บ่อยอ่ะ เขา มาที่นี่บ่อยอ่ะ
I don't know who you're talking about.
The one with the bullhead and the beard.
พูดเรื่องอะไรอ่ะ ก็คนที่อยู่บนบอร์ดนั่นไง
Never seen him.
ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย อืม มันโกหกอีกละ ต้องจับโกหกคน ตรงนี้อาจจะเป็นโต๊ะของมันก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรายังไม่คุยกับมันครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงโดน มึงกวนตีนใช่ไหม อย่ามาแย้มกับหมาป่า โอ้
Let me solve the mystery for you.
อืม นี่ เป็นความลับอะไรปะ
Yeah, paper bag.
มันก็แค่ไข่อะไรบาง
Oh, I know what they are.
อย่าง
I'm just trying to figure out why anyone would eat this.
ฉันรู้ว่ามันเป็น อะไรแก้ไข มันจะ มันจะเป็นไงถ้าเกิดคนอื่นกินเข้าไปอ่ะ เธอจะแก้ไขยังไง อ๋อ มันไม่ใช่ของที่กินได้นะครับ เอ่อ อู้ Huff and Puff โอ้ นี่ซิกาเรตเลยของชอบมาอุ้ย
Damn.
ปะโถไม่มีตังค์ โห เอาเหรียญไปให้เฟดหมดแล้วครับ ปะโถให้ทำไมก็ไม่รู้ ให้แล้วก็ตายไม่ได้ใช้ ให้เอามาใช้ซื้อดีกว่า ปะโถบ้า มันก็ได้ความหล่อมาหน่อยนึง นี่คือ
You guys playing right now?
จี อาร์ มีคนเล่นของพวกนี้เหรอ มีคนเล่นเหรอ ไม่ ไม่มี อืม ดับเบิลยู ดี จี อาร์ เอฟ ดับเบิลยู ดี คือ Woodsman ป่ะ เอ้ย อะไรวะ กูยังไม่ได้บอกให้นั่งเลย
This place.
อืม
You got a problem?
เอ้ยมึงมีปัญหาอะไรป่ะเพื่อน อืมนี่เจอถาม
I don't like you.
เลย
And now you're sitting right next to me.
กูไม่ชอบมึง แล้วมึงก็ เสือกมานั่งข้างๆกูอีก
You could ask me to move.
อืม มึงน่าจะบอกให้กูขยับไป ไกลๆ
You gonna order something?
จะ สั่งอะไรป่ะ
Or you just
หรือแค่จะมากวนตีนคนเล่นๆ อื ม
You know what I mean.
เข้าใจที่ฉันจะจะบอกไหม
Give me a minus
ที่ฉันจะพูดไหม
You want a wine?
อ๋อ ขอมันสั่งเมนูครับ อยากได้มะนาวไหมเอาเอา
Sure.
เอาเอามะนาว
I think they have some at the bar down the street.
ด้วยชอบเปรี้ยวๆอืม มึงไปสั่งที่บาร์ข้างนอกก็ได้ มึงไม่ต้องมาสั่งแถว นี้แม่ง
That's funny.
โอ้โห มันตลกดีนะ
It's fucking hilarious.
มึงคิดว่ามันตลกมากเลย เราสั่งของถูกครับ
It's all right.
ก็จริงอะ ไม่เป็นไร Help me help you I'm losing patience อ่ะ มึงช่วยกูแล้วกูก็จะช่วยมึง
Come on, guys. I don't want to be here.
ฉันก็ไม่อยากอยู่นี่หรอก
Don't want.
ก็ แค่ตอบคำถามฉันมาช่วยฉันหน่อย
The sooner you answer my questions,
ตอบ นิดหน่อย
the sooner I'll be out of here.
เร็วๆเนี่ย แล้วกูก็จะได้ออกไปสักที ฉันก็ไม่อยากอยู่หรอกเพื่อน อุ้ย เฉพาะ อะไรครับ มีคนอยู่ในห้องน้ำเหรอ แฟบ แฟบอยู่ยังไง ซักผ้า Employee เฉพาะคนที่มาบ่อย และพนักงานเท่านั้น หืม เอามึงมันทักลงมาทักไลน์มาตอนนี้ เฮ้ย
Holly, you're out of paper towels in
ฮอลลี่ มึงอ้าว อืม อืมหวัดดีหวัดดี ยิ้ม อืม มันมี โอ้โห มึงหน้าบวม ไปโดนใครตีมาเหรอ มึงไงแม่ เฮ้ย อืม Save your beer just gonna sit down อ่า
Just gonna
ก็แค่ นั่งลงอ่ะ
sit down,
เออ นั่งลงเฉยๆจะไม่สวัสดงสวัสดีกันหน่อยอ่ะ
have a coffee.
อืม
One of these doesn't hold up for a hundred
อืม มึงกับกูเจอกันมาเป็นร้อยปีละ แม่งสู้กัน เอ้ย
Not sure I believe you.
กูไม่ค่อยเชื่อมึงเลยว่ะ ใช่ป่ะเนี่ย แปลถูกป่ะเนี่ย มึง โชคดีนะเนี่ย
Decided to switch seats.
ที่ฉันตัดสินใจว่าจะย้ายเก้าอี้ อืม มึงโชคดี เฮ้ย เฮ้ย
Look,
มันเป็นวันที่ยาวนานแล้วก็เหี้ย
it's been a long fucking day and I'm starting to get a little cranky.
มากเลยวันเนี้ยมึงอย่ามากวนตีนได้ไหม ฉันกูแค่อยากถามคำถามนิดหน่อย
Got questions,
แล้วก็จะออก ไปละกูออกไปไม่ได้หรอกถ้าไม่มีคำตอบ
not leaving without answers.
ถ้าไม่ได้คำตอบ เฮ้ย ตามึงเป็นเหี้ยอะไรกัน
Don't want to talk to you.
บางทีมึงเขาอาจจะ ไม่อยากพูดกับมึง
Don't let him tell me that.
อ้าว ทำไมเขายังไม่เห็นพูดอะไรเลย ไม่เป็นไรหรอกเกรน เออ อืม เป็นไง ฟังพวกพี่มึง อืม กวนตีนนะ เออ อืม อย่ามาแย้มนะครับ อย่ามาแย้มกับหมาป่า อืม
It's funny, just a minute ago, everyone seemed to know who you were.
มันตลกดีนะ เมื่อไม่กี่นาทีนี้เหมือนไม่มีคนรู้จักมึงสักคนเลยที่เนี่ย <laughs> แน่นอน
Everyone knows you.
ทุกๆคนเขารู้จักมึงไง มึงมันไอ้บิ๊กแบดวูฟ
Hello.
และคนพวกเนี้ยก็รู้ว่ามึงเป็นนายอำเภอแบบเป็นคนรักษากฎหมายโลกแบบเนี้ย
Come on, Woody.
มึง โอเควูด ดี้
You know why I'm here.
มึงรู้ใช่ไหมว่ากูมานี่ ทำไม
You want to know what happened?
อ๋ออยากรู้
Amongst other things, sure.
มึงอยากรู้เหรอว่ามีว่าเกิดอะไรขึ้นก็ประมาณนั้นแหละก็ตลกดี
Funny. Shit you're willing to do for money.
เออ มึง ทำให้กูอดได้
Walked past her place for weeks.
เงิน กูเดินไปที่
Looked like
แถวแถวบ้านเธอตอนนั้นเธอก็ดูแบบเหมือนเป็นคนมีเงินอะประมาณนั้น แล้วก็ อ๋อไม่ได้คิดจะ ตบจะตีจะสู้อะไรเลยเหมือนเธอจะสู้คนไม่ได้ประมาณนั้นอ๋อ คือกูจะปล้นเธอ
Finally get up the nerve to do it.
คืนนั้นแหละเป็นสิ่งเป็นคืนที่กูตัดสินใจแล้วมึงก็เสือกโผล่มาอีกปัดโธ
There. You were just in the wrong place at the wrong time.
อ๋อสรุปคือ
So,
สรุปคือมึงวางแผนจะปล้นปล้น
plan on
เธอ
robbing her? Yeah?
ใช่เธอแล้วก็
Her and her grandma.
ย่าเธอ
What are you talking about?
ย่าเธอมึงพูดเรื่องอะไรเนี่ย
Riding up.
อ๋อก็หมูหนูน้อยหมวกแดงไงแล้วก็
Her up.
ยายของเขา
I showed up.
กูก็แค่จะปล้นเธอ พอฉันโผล่ออกมา
I only say that because thought you might give me a reward.
ก็ประมาณ นั้นแหละ อ๋อเป็นเรื่องเกี่ยวกับหมาป่าครับ
She didn't give me shit.
คือ
Except a bunch of people thinking I'm something I ain't.
ใน นิทานในนิทาน มันจะบอกประมาณว่าที่หมาป่าเนี่ยจะไปกินหนูน้อยหมวกแดงแล้วมันไม่ได้ตั้งใจจะมาช่วยครับ
I played along as long as I girlfriend
มันตั้งใจจะไป ปล้น
drink every now and again.
อ๋อประมาณนั้น
If that did. I already know this story, Woody.
อืมกูรู้เรื่องพวกนี้ แล้วล่ะวูดดี้
Should. You were there.
มันก็คล้ายๆกันว่ามันก็จะไปปล้นเฟดแล้วเราก็โผล่มา ครับสลับตำแหน่งกันนิดหน่อยกูไม่ได้พูดถึงหนูน้อยหมวกแดงกูพูดถึงเฟด
Hear about Faith. She was murdered. Who's that? The girl you were beating on this morning.
หืมอะไรเฟดใคร เฟด ก็ผู้หญิงที่มึงตีตอนเช้าไง
No.
โอ้ไม่ไม่
No, no. I, I was here.
โอ้เธอตายแล้วเหรอ
I swear. Doesn't look good when a girl you were just smacking around shows up dead hours later.
เออ กูสาบาน ได้ อืมเธอเพิ่งตายไม่กี่ชั่วโมงนี่เองเออเชี่ย
Dead?
เธอตายแล้วเหรอ บิ๊กบี้ฟังนะเพื่อน
Bigby, listen, I'm a piece of shit, okay? I know that.
ฉัน อาจจะเป็นไอไอไอคนที่
I hit that girl.
ให้ยาคนหนึ่ง
I did. I, I shouldn't have.
แต่โอเคฉันรู้ฉันฉันตีผู้
I didn't kill her.
หญิงคนนั้นแล้วฉันก็ทำแต่ฉันไม่ได้ฆ่าเธอมึงมึงเชื่อกูใช่ไหม
Believe me, right? They're gonna string me up, Bigby.
มึงจะทำไปกูก็ได้บิ๊กบีแต่ก็อย่างที่นาย บอกแหละมันอาจจะดูแย่นะ
Bad, it looks really
แล้วมันก็ดูแย่มากๆแต่กูไม่ได้เป็น
bad, but I didn't do it.
คนทำเขาอยู่นี่
He was here. That's the fucking truth, Sheriff.
มันเป็นความจริงไอ้เชอริฟ
See?
เห็นเปล่าบิ๊กบี
Please.
เอออย่า อย่า เอาฉันกลับไป
They'll throw me down the witching well.
ที่
That's what they'll do.
ที่ อันนั้น เลยอย่าจับกูเลยกู
And I didn't do it.
ไม่รู้เรื่อง
You know that.
มึงก็รู้ใช่ไหมว่ากูไม่รู้เรื่องไอ้เหี้ยนี่แม่งดำใหญ่เลยมึงอะไรนักหนาเนี่ย
Hey,
เฮ้ย
stop!
เฮ้ยหยุดนี่ มันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการ
This isn't what I want.
ไม่ใช่สิ่งที่ฉันต้องการ
Oh, shut the fuck up, Woody!
มึงหุบปากเถอะวูดดี้
Shit ain't just about you.
กูไม่ได้พูดถึงเกี่ยวกับมึงกูพูดถึงไอ้
Fucking lab dog.
ไอ้หมาทดลองตัว นี้
Sniffing around this part of town with a rich fucks
ที่มันอยู่เต็มเนี่ยเดินไปเดินมาในเมืองวูดแลนด์เนี่ย
shake. Ain't that right, Bigby? You're backing the wrong guy.
มึง คง
You saw what I saw last night, you know that.
อ่า กูตอบผิดอัน
What I see is someone who wouldn't be here if I was the one needing the law for some help.
กูกูเห็น มึงเมื่อคืน ใช่ แล้วมึงก็เห็นคนอยู่ ตรงนั้น อ๋อ
Sister goes missing.
มันไม่ชอบเรา ครับประมาณว่าเราไม่ค่อยเคารพกฎแต่เสือก
Gives two shits about her. Paperwork, waiting rooms, and that bitch Snow White looking right past me, then ushering me out the fucking door.
เป็นคนคุมกฎซะเอง แล้ว มึงก็อยู่กับอีผู้หญิง ที่ ทำงานใน นั้น โอ้โอ้ด่าสโน ไวท์มึงอย่าด่าเธออย่างนั้นมึงด่าเธออย่างนั้นไม่ได้มึงไม่รู้จักเธอมาก่อนมันไม่เป็นแบบนั้นถ้ามึงพูดอีกมึงไม่จบสวยแน่
I wouldn't call Doesn't end well. Because you
โอ้
Bitch of a bitch.
มึง ตีแม่งเลยอืมกวนตีนนี่
That all you got?
มึงทำได้แค่นี้เหรอ
Gonna be enough?
มันก็น่าจะพอแล้วมั้งมึง โดนแค่นั้น
Don't be so sure.
โอ้ไม่แน่ใจเหมือนกัน อ้าวบอกแล้วว่าอย่าแย้มกับไอ้เชี่ยอะไรเนี่ย
Ah, good.
โอ้เยี่ยมเลยอย่าแย้มกับหมาป่าโอ้โห มึงเป็นเดอะฮักแล้วเนี่ย อืมสแกโกล
Should have walked out of here when you had the chance.
มึงน่าจะเดินออกไปนะ ตอนที่ยังมี โอกาส
You're scaring the lady.
เอาเหอะกูไม่กลัว ผู้หญิงหรอกแบบมึงอะไม่
Don't worry about me.
เออไม่ต้องเป็นห่วงฉันหรอกอ้าวมึงเป็นผัวเมียกันเหรอเอ้ยตัวเชี่ยไปเนี่ยเฮ้ยมึงมึงเอาไปเฮ้ยอ้าวเฮ้ยอีนี่นี่ อืมแม่งกวนตีนกันทั้งสองคนเอ้ยเอานี่ไปแดก โอ้โห แม่งเอ้ยกูไม่ใช่โลกินี่ก็เหวี่ยงกูเอาอือหือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยังไม่ถึงทีของเราครับ แหมมึงจะทำอะไรกูอีก W อุ้ยนี่แต่แค่นี้เหรอเขามีไว้เล่นไม่ได้มีไว้เหวี่ยงอือเอาไป โอ้โหแม่งไม่สะทกสะท้านเลยไอ้เหี้ยนี่ โอ้ย กูเจ็บแล้วนะกูเจ็บอืมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยนี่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 เอาไปนี่นี่ อุ้ยโอ้โหไอ้เหี้ย เป็นไงเจ็บไหม เอ้ยมึง โอ้โหมันนึกว่ากูเป็นโลกิไว้ไงโอ้ เออ โอ้โหน็อก ไม่ โอ้โหอุตส่าห์ข่มมันตั้งนาน เฮ้ย วูดแมนมึงจะไม่ช่วยกูหน่อยอ่ะ หือ อะไรสะดุ้งไว้เอ้ย แน่ เป็นไงล่ะบอกแล้วอย่าย้ำกับหมาป่ากูเป็นหมาป่าแล้วมึง ยิ่งกว่า werewolf ครับ เฮ้ยมองเหี้ยไป นี่นี่ นี่พลังพละกำลังมหาศาลมึงมึง ทำกูเยอะใช่ไหม นี่นี่ยังไม่เต็มพลังนะครับใช่ไหมเออเอ้ยเอ้ยนู่นนู่นนู่น นี่นี่ อืม มึงอะไรอีกมึง อืม เฮ้ยเฮ้ยเอาหัวมันนี่ควรแน่ควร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 เคาะควรเออ เจ็บเจ็บเจ็บอืมกูเมื่อกี้กูเจ็บกว่ามึงอีกมึงไม่ต้องมาบ่นนี่นี่ เออหักขาแม่มอืมนี่
He's had enough.
เฮ้ยพอเหอะ เฮ้ยมึงเป็นใคร เออหักขาแขนมัน ไม่เอากูเดินหนีดีกว่ามึงน่าจะพอได้ละ เฮ้ย แค่นี้มันก็ รับรู้ครับว่าอย่าไปแยมกับหมาป่า อืม อืมเท่จริงๆเฮ้ย เฮือกเลยครับเฮือกเลยสะดุ้งเมื่อกี้มึงกวนตีนกู
Whiskey.
วิสกี้ จะเอาวิสกี้ อ่ะเฮ้ยอ้าว
Double.
เอาเอาคูณสองเอาเยอะกว่านี้ นี่มันต้องใหญ่ๆอย่างนี้ครับ อืม เออแม่งแกขวดแม่งเล็กนิดเดียวเอง เออ โอ้โหคืนร่างได้ด้วยวิสกี้สุดยอดโอ้โห เออ
Submit a damage report to my office.
ส่ง ค่า รายรายงานความเสียหายไปที่ออฟฟิศของฉันนะเฟเบิลทาวน์แล้วเรา
Fabletown.
จะชดใช้ให้
Charge me contact too.
แล้วก็ค่า
And glass.
ค่าเหล้าด้วยแล้วก็แก้วด้วย <laughs> อ่าอ่าแม่งหนีละ
Don't even think about it.
อย่าคิดแบบอย่าคิดที่จะหนีเลยเพื่อน
Is this the type of treatment I can expect if I let you take me in?
ก็ ดูแบบนั้นสิ มึงจะเอามึงจะจับกูเข้าไปใช่ไหม จับกูใช่ไหม อืม
If you run,
วิ่งหนีเนี่ยมันไม่ได้ทำให้มันดีขึ้นหรอกนะเชื่อฉัน
it'll be worse. Trust me.
เอ้ยหืม
All right, I got a hundred bucks for the first bloke that can tell me something about a girl named...
โอ เคฉัน เอ่อ ได้ยินบางอย่างเกี่ยวกับผู้ หญิงที่ชื่อ เฮ้ออ้าวมึง ไอ้ดีหรือไอ้ดำ fuck มึงกวนตีนกู มีแต่คนหน้าหมั่นไส้มาอยู่รายล้อมครับแต่ไม่เป็นไรเราเจ๋งอยู่แล้ว อ้าว เอาเชี่ยมึงหนีทำไมเนี่ยอืม slow motion โอ้การตัดสินใจสำคัญใช่ไหมผมว่าแล้วอือหือเหมือน Walking Dead อืมกูจะจับใครดี ไอ้ดี หรือจะไอ้ Woodsman ถ้าไอ้ Woodsman ล่ะ ดู โอ้โหไอ้ Woodsman มันน่าจะไม่รู้เรื่องเพราะมันบอกครับเอาไอ้ดีแล้วกันมึงกวนตีนกูกูยังไม่ได้ทำะแขน
Fuck, man! That's not necessary.
พระเจ้ามันไม่มีประโยชน์หรอก อ่ะอ้าวกูปล่อยมันหนีไปละ บ้าเฮ้ยชิด
He's the one you want, not me!
ไอ้นั่นเป็นคนที่มึง
Brother won't be saving you this time.
ต้องการ ไม่ใช่กูโอ้
Come on.
พี่มึงช่วยมึงไม่ได้แล้วตอนเนี้ย
You're under arrest.
I told you I didn't do it.
มึงโดนจับแล้ว
And you got nothing.
กูบอกว่ามึงไม่ได้ทำอ้าวแล้วทำไมมึงไม่เห็นต้องกังวลเลยถ้ามึงไม่ได้ทำ โอเค ไม่ต้องกังวลนะครับถ้ามึงไม่ได้ทำมึงก็ไม่ต้องเดือดร้อนอะไร โอเคกลับไปสืบสวนสอบสวนต่อ อืม เฮียนี่แม่งเลือดเต็มเลย กูไปทำอะไรมึงวะเนี่ย หืม โอ้ twenty-one กัน รถตำรวจอ่ะ เกิดอะไรขึ้น
Do anything stupid, and I'll throw you down the witching well myself.
ถ้ามึง ทำคิดจะทำอะไร โง่ๆก็กูจะพามึงโยนไปที่ อ๋อบ่อบ่อน้ำของแม่มดเลย ไปลงโทษครับมันอาจจะเป็นแบบคุก เป็นแดนประหารอะไรประมาณนี้ เออ เฮ้ย บีท บีทมัน มีใครเป็นอะไรป่ะครับ ตำรวจเยอะแยะเลยหืม โอ้โห เท่จริงๆเดินเข้าไปเลย มันต้อง มันมีใครตายหรือเปล่า บิวตี้อะ หรือ สโนไวท์ป่ะ บิวตี้ น่าจะบิวตี้นะครับ เพราะเมื่อกี้ อืม ดู โอ้ ไม่ ทำไม อืม โอ้แม่ง มันทำกูอึ้งเลย ทำไมเทลเทลทำกับผมแบบนี้ ทำไม
We had
มึงทำเนื้อเรื่องแบบนี้
very special.
เราเคยมีบางสิ่งที่ สวยที่พิเศษ เธอคือสโนไวท์ เธอตายแล้ว ไม่
Where's your brother?
Fuck you!
พี่มึงอยู่ ไหน
Give me one good reason I should tell you anything.
ขอ เหตุผลหน่อย ทำไมกูต้องบอกมึงด้วย อืม มึงกวนตีน
Serial killer.
มันเป็นฆาตกรต่อเนื่องโอ้โอ้ไม่
Oh, oh my. A serial killer.
ฆาตกรต่อเนื่อง
God, that's one of us.
แล้วมันก็เป็น หนึ่งในพวกเราพวกตัวใน
Wait,
นิทานวูสแมน
the woodsman's still walking the streets.
ทำไมยังเดินอยู่นอกถนนได้
We've got to put a lid on this. You can't manage it. I'll find
ถ้ามึงจัดการเรื่องนี้ไม่ได้ กูจะไปหาใครสักคนที่มันจัดการเรื่องพวกนี้ได้
Found out where she's been staying.
ฉัน เจอที่ที่เธออยู่แล้ว
I know she's here. You must have seen her.
ฉันรู้เธออยู่นี่
What are the two of you hiding?
แล้วมึงต้องเคยเห็นเธอ แต่มึงเสือกปกปิด
Doesn't
ขอบคุณที่ไม่พูดอะไร ไม่เป็นไรหรอกเพื่อน
Maybe punish
มึงอาจจะอยากลงโทษบางคน เราเข้าใจ
We can
เราช่วยได้ อะไรประมาณนั้นป่ะ
What did you do?
เฮ้ย มึงทำ อะไร
Friend upon friend.
เพื่อนของเพื่อน
The end.
จุดจบแห่งจุดจบ เอ้ย เอ้า มึงต่อยกันทำไม ไม่ อุ้ยอุ้ย
Jesus Christ.
โอ้พระเจ้า บิ๊กบี
Is that you?
นั่นนายเหรอ ใครวะเนี่ย โอ้ เราไปเจอ Wolf Among Us ได้ เรื่องต่อไปของ episode สองครับ ไม่ สโนไวท์อ่ะ ทำไม อืม แม่งกูยัง เศร้าไม่หาย เพราะอะไร เหตุใดเธอต้องตาย มึงตั้งแต่เฟสแล้วนะ ชอบทำให้อึ้ง นางเอกของผม ทำไมทำกับนางฟ้าของผมแบบนี้ ทำกับนางเอกของผมแบบนี้ ไม่ อืม เพราะอะไร เหตุใดเธอต้องไป รักของเราที่สวยงาม จางหายไปตอนไหน ปะโถเขากำลังชอบกันแล้วเนี่ย ทำไมมึงต้องทำเขาตายด้วยเนี่ย งี้ อืมปะโถ จากฉันไม่เคย อะไรว่ามันร้องไงปะโถก็ SwapGamerTV Channel ขอจบ episode หนึ่งไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ มันเป็นจุดตอนจบที่เศร้าจริงๆ ก็ตามสไตล์ Telltale ครับ แต่ว่าจะมาหาคำตอบว่าใครเป็นคนฆ่าเธอนะครับ แล้วเราจะต้องทำให้มันชดใช้ มันต้องรอ episode สองอีกครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับ